สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางสาธารณะนะคะ มีไฟฟ้า มีประปาค่ะ เป็นที่ดินสูง น้ำไม่ท่วมนะคะ อยู่ในหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ห่างจากตลาดสนามชัยเขต สี่ กม ขนาดพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านนะคะ มี สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ นี้ปรับลดราคาแล้วนะคะ จากเดิมเจ้าของขายอยู่ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แถมฟรีโรงเรือนสำหรับเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ มูลค่า สี่แสนห้าหมื่น บาท ที่ดินแปลงนี้พร้อมบ้านนะคะ อยู่ที่หมู่ ห้า สระไม้แดง ตำบลคู้ยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ตัวบ้านตามในรูปเลยนะคะ ภายในภายนอกนะคะ บริเวณต่างๆนี้เป็นโรงเรือนสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ นัดชมแปลงจริงพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจค่ะ ทางด้านผู้ขายแจ้งไว้ว่ามีบริการยื่นกู้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ และยังใส่พิกัดของแปลงที่ดินไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ สนใจเข้าไปรับชมพิกัดก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าถูกใจจริงๆ นัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงด้วยตนเองค่ะ ก่อนตัดสินใจนะคะ เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีด้วย ด้านของ JK โนเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ